ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่4ไร่2งานกับอีก83ตารางวานะครับครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลนิลเพชรอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ ครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับทำโคกหนองนานะครับของเราบรรยากาศดีเลยนะครับของเราจะเป็นบรรยากาศวิวทุ่งนานะครับ ที่ดินของเราขุดเป็นร่องสวนเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ เรามานะครับเราก็ เคลียร์พวกหญ้าพวกต้นไม้เล็กๆออกนะครับปลูกต้นไม้ปลูกมะพร้าวปลูกมะม่วงอะไรได้เลยนะครับเพราะของเราขุดเป็นคันล้อมแล้วก็ขุดเป็นร่องสวนเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มีบ่อเก็บน้ำนะครับมีอยู่2บ่อนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปด้านหน้านะครับประมาณ550เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนทางหลวงชนบทนะครับครับแล้วก็ถนนที่ผมยืนอยู่นี่อันนี้เขายกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ อีกไม่นานนะครับเดี๋ยวเขาก็จะทำเป็นถนนลาดยางนะครับเข้ามาจนถึงของเราเลยนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้น3422นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ3กิโลกับอีก900เมตรเราออกไปนี่เลยนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงวัดไผ่โรงวัวนะครับเผื่อท่านใดจะพาเด็กๆไปไหว้พระไปทำบุญนะครับที่วัดไผ่โรงวัวนะครับก็อยู่ที่ประมาณ9กิโลกับอีก600เมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปติดต่อทำธุระนะครับที่อำเภอบางเลนนะครับก็อยู่ที่ประมาณ15กิโลนะครับ ครับถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่50กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่51กิโลนะครับของเราจะเป็นช่วงสั้นๆนะครับเข้ามา550เมตรนะครับเป็นถนนลูกรังนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวเขาก็ ทำเป็นถนนลาดยางแล้วนะครับ ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับ ครับจากตรงนี้นะครับเราไปถึงแนวเขตของเรานะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับประมาณต้น เสาไฟฟ้านะครับประมาณต้นที่2นะครับครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ73เมตรนะครับถือว่าหน้ากว้างใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ความลึกนะครับ จาก เสาเขตเราตรงนี้นะครับจนไปถึงแนวเขตของเรานะครับช่วงด้านท้ายนะครับครับความลึกนะครับอยู่ที่ประมาณ100เมตรนะครับ แปลงนี้นะครับที่ดินของเรานะครับของเราจะมี บ่อนะครับเก็บน้ำเอาไว้นะครับแล้วก็จะมีโคกปลูกบ้านนะครับเผื่อท่านใดจะ เอาบ้านน็อกดาวน์นะครับมาปลูกนะครับแบ่งเป็น2หลังยังได้เลยนะครับนี่หลังหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกตรงโน้นนะครับอีกหลังหนึ่งนะครับ ครับส่วนตรงบ้านนะครับเจ้าของไม่ได้ให้นะครับเราซื้อขายกันเฉพาะที่ดินนะครับส่วนตรงบ้านนะครับเดี๋ยวเจ้าของเขารื้อออกนะครับของเราซื้อขายที่ดินนะครับเนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน 83 ตารางวานะครับ เจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 800,000นะครับ หรือว่าเราจะ แบ่ง ครึ่งก็ได้นะครับ เจ้าของก็แบ่งนะครับ ก็คือ ก็แบ่งกันไปนะครับ อย่าง 4 ไร่ 2 งาน 83 นะครับ ก็แบ่งไปนะครับ คนละ 2 ไร่ 1 งานแล้วก็เศษๆประมาณนี้นะครับเจ้าของก็แบ่งเหมือนกันนะครับ เจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 800,000นะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับ อยากจะดูหน้างานนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับ ขุดเป็นร่องสวนนะครับ เดิมทีนะครับ เจ้าของเขา ขุดเป็นร่องสวนนะครับ แล้วก็วาง สปริงเกอร์นะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้เอาไว้นะครับ แต่เจ้าของนะครับ ไม่ได้มีเวลาดูแลเลยนะครับ พอไม่มีเวลาดูแลนะครับ หน้าฝนแบบนี้นะครับหญ้าขึ้นงามเลยนะครับ ครับแล้วก็ด้านที่หันหน้า ขึ้นมาทางถนนนะครับ ของเราจะเป็นทางทิศเหนือนะครับนะครับทิศเนี้ยนะครับ ถนนนี่ก็คือว่ากว้างนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนะรถวิ่งสวนก็สบายๆเลยนะครับ เนี่ยเราจะมีบ่ออยู่2บ่อเล็กๆนะครับ น้ำใสดีมากเลยนะครับนะครับ นะครับแนวเขตเรานะครับ จะอยู่ประมาณเสาไฟฟ้านู่นนะครับ ครับนี่นะครับ แนวเขตของเราอีกด้านหนึ่งนะครับนี่ครับ หลักเขตของเรานะครับ ครับนี่คือด้านหน้านะครับเนี่ยด้านหน้าเราจะกว้างอยู่ประมาณ 73 เมตรนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ ของเราก็ตัดตรงๆไปตามแนวทิวต้นไม้นี้เลยนะครับ ลึกอยู่ที่ประมาณ100 เมตรนะครับ นี่นะครับ ของเราจะมีบ่อ อยู่ลูกหนึ่งนะครับ ส่วนตรงบ้านหลังนี้นะครับนะเจ้าของเขาบอกแล้วนะครับ คือเขาไม่ได้ให้นะครับ เดี๋ยวเขารื้อออกไปนะครับ ของเราก็ค่อยมาปลูกใหม่นะครับ เดี๋ยวเขารื้อออกไปแล้วก็ เอาบ้านนอกดาวน์เลยมาปลูกใหม่นะครับเดี๋ยวเราทำรั้วรอบขอบชิดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ อยู่บ้านสวนสบายๆเลยนะครับ นี่ครับของเราขุดเป็นร่องสวนเอาไว้หมดแล้วนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่ครับเรามาปลูกต้นไม้ได้เลยนะครับเนี่ยไม่ต้องอันนี้ละนะครับเนี่ยเคลียร์เฉพาะพวกต้นไม้ พวกหญ้าพวกอะไรออกนั่นนะครับ นะครับใช้พื้นที่ได้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดที่มีเพื่อนนะครับ เราก็ชวนเพื่อนนะครับเนี่ยซื้อแบ่งกันนะครับ คนละ2ไร่1งานเศษๆนะครับเนี่ยก็ทำรั้วกั้นเลยตื้บเลยนะครับเนี่ยก็มีเพื่อนมาอยู่ด้วยกันนะครับจะได้ไม่เหงาเวลานี่ก็ คุยกันนะครับ เวลาเหนื่อยเวลานั่งพักคุยกันนะครับได้เลยนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับ แล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ฝากที่ดินแปลงเนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน 83 ตารางวาด้วยนะครับ ของเราอยู่ที่ตำบลนิลเพชร อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมนะครับ เจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 800,000 นะครับ วันนี้ผมและทีมงานนะครับ วันนี้บ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ